ณเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับความบันเทิงจากนายหัวมหาชัย
เดี๋ยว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 
ฮะ
ไม่ใช่ไลฟ์สด
อ๋อ
นี่ทำคลิป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมนะพบกับผมนายหัวมหาชัยครับไม้สวยๆงามๆครับผมมาแล้วครับไม้สวยๆแบบนี้ครับเป็นไม้เข้าใหม่แล้ววันนี้เรามีไม้ฟอร์มใหญ่มาฝากครับผมนี่ฮะ มณีนคราชครับผมใหญ่มากแน่อ้าวนี่ครับผมใหญ่ๆแบบนี้เป็นฟอร์มคู่เลยทีเดียวครับนี่จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนี่ฮะ ดูว่าใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาครับผมนะฮะบางนายหัวมิดเลยฮะ ให้ไปในราคาเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราไม่ขายครับให้แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ มณีนคราชครับผมแล้วมีไม้ฟอร์มใหญ่อีกมากมายครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ฮะ ฟอร์มใหญ่มากแม่นี่ฮะ
สยามไดมอนด์
สยามไดมอนด์ครับผมนะกัดสีได้สวยฟอร์มใหญ่อลังการอย่างนี้ครับไปลงกระถางไซส์โอ่งกันได้เลยครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ฮะ สยามไดมอนด์ครับผมให้ไปราคาเดียวกันเลยครับ แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับสยามไดมอนด์ฮะฟอร์มใหญ่มากครับ
เหมาะแก่การ
ตามด้วยต้นต่อมาครับราศีธนูครับใครที่ชอบไม้ใบยาฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ให้ครับนะฉลองปีใหม่กันเลยเอาไปแปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับไม้สวยๆแบบนี้ครับ นี่สำหรับสายที่อยากเอาไปตั้งคู่นะครับผมนะแนะนำเป็นคู่นี้เลยครับนะหากกระถางเดียวนี่กระถางละสามร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มใหญ่ๆอลังการงานสร้างแบบนี้ฮะแต่ถ้าคุณรับสองกระถางครับผมเอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับแหมนี่ไปโชว์คู่ได้เลยครับฟอร์มใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ใจแอนครับใจแอนครับผมนะแหม่บังในหัวมิดเลยฮะอ่ะเรามาดูครับผมนะนายหัวมีถูกกว่านี้ไหมอาจัดไปครับผมนะวันนี้ให้โปรโมชั่นสิบแถมหนึ่งครับผมต้นนี้ชื่อว่าหัวใจเศรษฐีครับสูงมากเลยทีเดียวครับให้ไปในราคาเพียงสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนี่ฮะหัวใจเศรษฐีครับผมตามด้วยต้นต่อมาครับนี่ใกล้ปีใหม่แบบนี้ครับ
พาร่ำ
พาร่ำรวยกันไปเลยทีเดียวครับพี่น้องฮะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับพาร่ำรวยครับผมนะอ่ะต้นต่อมาครับ
รวยรุ่งโรจน์
แล้วก็ตามด้วยรวยรุ่งโรจน์ครับนะนี่คือสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีครับนี่อ่ามีบริการเก็บปลายทางเอาไปได้เลยฮะรวยรุ่งโรจน์ครับพี่น้องฮะ
ทรัพย์เพิ่มพูน
แล้วตามด้วยทรัพย์เพิ่มพูนโอ้โหชื่อแต่ละชื่อพี่น้องดูฮะนี่ฉลองปีใหม่กันแบบจุใจเลยทีเดียวครับทรัพย์เพิ่มพูนครับผมสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีครับ
รวยทรัพย์
แล้วตามด้วยต้นนี้ฮะรวยทรัพย์ครับผมรวยทรัพย์ฟอร์มสวยๆใบกลมๆแบบนี้เอาไปเลยสองหกศูนย์จัดส่งฟรีครับผม
เติมเงิน
แล้วก็เติมเงินเข้าบ้านเข้าเรือนกันเลยทีเดียวครับนี่ฮะสีสวยมากเลยเติมเงินต้นนี้เอาไปเลยสวยๆแบบนี้ครับผม
พิงเลดี้ตัวสองฟอร์มอ่ะ
Pink Lady ฮะ
โชว์โชว์สีนี้ด้วย
Pink Lady ฮะนะนี่แล้วก็มี Pink Lady เหลืองครับผมนี่แอดมินขายอยู่สามกว่าเลยนะ Pink Lady เหลืองนะนะอ้าวมีสองอย่างเอาไปคู่กันเลยไหม Pink Lady ฮะนะสีชมพูฮะ Pink Lady เหลืองครับผมนะรับไปได้เลยครับผมต้นต่อมาครับ บุษรินครับนี่ฮะสีเหลืองครับบุษรินเหลืองฮะ สวยๆแบบนี้ครับ สองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีเบอร์โทรฮะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่นะ add ไลน์ได้เลยต้นนี้แก้วเก้าครับผมนี่ฮะฟอร์มสวยมากฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงนะครับผมสำหรับแก้วเก้าครับต้นต่อมาครับเต่ารัตนชัยครับผมนี่คุณได้หลายช่อเลยนะเต่ารัตนชัยครับนี่เอาไปเลยฮะสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีครับตามด้วยต้นต่อมาครับลูกไม้ต้นสุดท้ายครับผมนะลูกไม้สีเหลืองสวยๆแบบนี้ครับผมนี่ฮะอ๋อมีอีกอะมาไม้แดดร้อยครับร้อยเก้าสิบบาทฮะไม้แดดร้อยร้อยเก้าสิบบาทครับผมนี่ฮะปิดท้ายด้วยอีกต้นเหรอเอาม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 าโอ้สีจัดจ้านมากเลยนะรุ่งอรุณนี่สามร้อยสามสิบบาทพอเอาไปฮะ
อันนี้ไม้แดด ปิดท้าย อันนี้อันนี้ให้เท่าไหร่นี่ให้เท่าไหร่
นะสามห้าสามเก้าไม่ขายฮะให้สามสามศูนย์ฮะจัดส่งฟรีนะฮะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม